ค่ะ สวัสดีนะคะผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนเลย ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะจะมี แนะนำงานนะคะให้นักเรียนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนทำวิชาภาษาอังกฤษนะคะ นักเรียนจะได้หนังสือเล่มนี้ไปนะคะ ให้นักเรียนทำทั้งหมด 3 หน้าด้วยกันนะคะ 3 หน้านะคะ ทีนี้
Power off.
3 หน้า นะคะ หน้าแรกนะคะ นักเรียนเปิดมาปุ๊บ นะคะ เป็น เกี่ยวกับพยัญชนะภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ ค่ะ ให้นักเรียนเติมพยัญชนะภาษาอังกฤษในช่องในตัวที่หายไป นะคะ A อะไรต่อจาก A คืออะไรคะ เก่งมากค่ะ B นะคะ นักเรียนก็เขียน B ทั้งพยัญชนะตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัวพิมพ์เล็กไปนะคะ ในช่องนะคะ ตัวที่มีให้แล้วนะคะ นักเรียนไม่ต้องเขียนนะคะ เขียนเฉพาะตัวที่หายไปเท่านั้นนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็หน้าที่2นะคะ หน้านี้นะคะ นะคะ หน้านี้จะเป็นคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับการทักทายค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ ทักทายว่าอย่างไรเป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ คุณครูนะคะจะพานักเรียนสอนพูดนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษในเรื่องของการทักทายนะคะ ส่วนหน้านี้นะคะ เป็นหมวดคำศัพท์ในหมวดของผลไม้นะคะ นักเรียนเขียนตามรอยปะเหมือนกันเลยทั้งสองหน้านะคะ แล้วก็ให้นักเรียนระบายสีด้วยนะคะ สามหน้านะคะ ส่งคุณครูปูในสัปดาห์ต่อไปนะคะ เล่มนี้นะคะ ผ่านแล้วนะ เล่มนี้นะ ต่อไป ใบงานอันนี้นะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ให้นักเรียนเขียนพยัญชนะภาษาอังกฤษตัวที่หายไป ใบแรกจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ส่วนใบที่2นะคะ จะเป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ เหมือนการเขียนพยัญชนะที่หายไปนะคะ ส่วนหน้านี้ นะคะ ให้นักเรียนนะคะ ระบายสีโรงเรียนนะคะ แล้วก็เขียนตามรอยปะนะคะ ฝึกอ่านนะคะ โรงเรียนนะคะ แล้วก็เขียนชื่อนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อด้วยนะคะ ส่วนใบงานที่4นะคะ เป็นในเรื่องของรู้จักสถานที่ในโรงเรียนต้องอันนี้คือคำเป็นภาพของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำอันนี้ แล้วก็นักเรียนก็เขียนตามรอยปะห้องน้ำนะคะ ในใบชุดนี้นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด4ใบนะคะ ค่ะ ทีนี้ในคลิปต่อไปนะคะ คุณครูนะคะจะพานักเรียนนะคะ สอนพูดฝึกพูดในการทักทายภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายก่อนดีกว่าค่ะ